ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างสองคนกับการ
ช่วงนี้เราสองคนก็อย่างที่เห็นนะผมก็วิ่งงานเรื่อยๆเนาะ
ทำงาน
อ่าใช่
มาเกือบทุกวันเลย
ก็วันนี้มางานของ มิเนเร่ ครับ ก็จะเป็นเรื่องการเปิดตัวของขวด rPET ที่เป็นรีไซเคิลพลาสติกครับผม
ครับผมใช่
ปกติเราสองคนเป็นสายรักโลกอยู่แล้วไหม
ผมจริงๆแล้วผมเป็นสายรักโลกนะคือจริงๆแล้วปกติเวลาผมแบบว่าอยู่บ้านหรือชีวิตประจำวันเงี้ยเวลาเราดื่มน้ำพลาสติกใช่ไหมครับคือเวลาผมเห็นแบบขยะที่มันแบบมันแบ่งว่าแบบว่าเออชนิดแต่ละชนิดเป็นยังไงผมก็จะทิ้งพวกแบบว่าขยะรีไซเคิลอะลงในรีไซเคิล
ครับผมก็เหมือนกันนะผม แต่ว่าผมจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการขับรถ
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นตัวเลข กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
ให้มันต่ำๆผมจะชอบให้มันสูงๆดังนั้นเวลาผมขับรถมันจะเหมือนเล่นเกมอยู่ว่าเอ้ยทำยังไงให้ตัวเลขนี้มันสูงที่สุดเท่าที่ทำได้
ขับไม่เกิน80เหรอ
ฮะ ก็ ผมเคยขับได้เยอะสุดคือแบบ21 22กิโลเมตรต่อลิตร
โหทำยังไงอ่ะเอาแชร์นี่ทำยังไง
เอาง่ายๆคือพยายามเบรกน้อยที่สุดครับปล่อยให้รถมันแบบชะลอเวลาอยู่บนทางด่วน
ชะลอ ใช่
งั้นแสดงว่าคุณเราเป็นคนกะระยะแม่นมาก
อะไรมันมาคนที่ขับรถเก่ง
ก็ได้อยู่ครับผมก็ได้อยู่ก็เผื่อเป็น trick เล็กๆน้อยๆเผื่อจะไปใช้กันที่บ้านครับ
เออเคยนั่งรถไปกับเขาไหม
โอ้ผมนั่งประจำนะ
เออเป็นไงเป็นไงครับ
เออใช่ไหม
ทักษะการขับรถขับรถเขาเป็นไง
จริงๆแล้วเป็นคนขับขี่ปลอดภัยมากนะคือเขาจะเป็นคนที่ชอบรถใช่ไหมเราก็จะมีความรู้เรื่องรถค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษาเขาเพราะว่าก็ใช้รถรุ่นเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยู่กับเขาแล้ว
ครับ
safety ไหม
โอ้ safety ไหมครับโอ้ safety เพราะเราเป็น
ต้องถามคนนั่งคนขับไม่มีสิทธิ์พูด
เอออ่ะเพิ่งผ่านวันเกิดของ
ใช่ครับ
ภูวินมาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับครับผม
วันเกิดที่วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างลูก
ครับ
เดี๋ยว วันเกิด
วันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทุกคนให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วก็ให้คำอวยพรกันเยอะมากก็ขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณทุกคนที่ช่วย support ไม่ว่าต่างประเทศในเมืองไทยแล้วก็ที่มาที่งานครับขอบคุณมากๆครับ
อ่า แฟนคลับจัดเต็มขนาดไหนสำหรับแฟนคลับเรา
จัดเต็มมากคือแบบอย่างเช่นอีเวนต์วันที่7หลังจากวันเกิดผมก็คนก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาสุขสันต์วันเกิดกันเยอะมากๆเลยก็ดีใจมากเลยครับผม
แต่คนข้างๆอ่ะ
คนข้างๆ
อ้าวขอดูกันก่อน
นะครับผมก็จริงๆแล้วผมอยากจะสารภาพครับตอนแรกผมนึกว่าวันเกิดเขาก็คือวันที่9
แรงมาก
แต่มันวันที่
แล้วทีนี้คือวันที่3ผมก็แบบเฮ้ยวันเกิดภูวินมันวันที่5นี่หว่าใช่เราก็แบบจริงเราก็แฮปเขาเร็วนะ
ใช่
ผมพูดแฮปไปกี่รอบคุณบอกเขาสิ
ประมาณ100 รอบได้ครับ <laughs> คือให้ context อย่างนี้ก่อนครับผม วันที่9เป็นงานวันเกิดที่จัดกับแฟนคลับ
อ่า
คือเหมือนแบบ แฟนคลับก็มาฉลองวันเกิดด้วยกันแล้วเขามาด้วยเขาก็เลยคิดว่าเป็นวันที่ 9 ใช่ตาม
เออเออเขายัง
ใช่เพราะว่าเขา
คิวงานคือวันที่
ไง
ทำงานทุกวันใช่
9
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ของขวัญก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษให้เขา
อ๋อครับผมใช่ครับก็คือนั่นแหละครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับผม
อ่า
เครื่องเล่นดนตรีนะฮะ
แต่ทำไมให้กีตาร์เขาอ่ะเป็นกีตาร์
กีตาร์หนึ่งตัว
คือตอนแรกผมถามเขาก่อนหน้านี้ว่าเออแบบว่าวันเกิดอยากได้อะไรเพราะว่าคือเราก็อยากจะซื้อของที่แบบว่าที่ชอบให้อะไรอย่างนี้แบบว่ากลัวซื้ออย่างอื่นมาแล้วแบบไม่ถูกใจจะไม่ชอบงั้นก็อยากจะซื้อของที่เขาแบบว่าใช้แล้วเออมันใช้ประโยชน์
อ่า
ก็ใช่เขาบอกว่าเอออยากได้กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจริงๆ เพราะว่ามันราคาสูง
อ่า อ่า
แต่พอจริงๆแล้วก็แบบโอ้
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะพอได้มาแล้ว
ก็เป็นไงบ้างพอเห็น
<laughs> ครับ
พอได้หยิบจับแล้วเป็นไงบ้าง
พอได้จับแล้วก็เมื่อคืนเปิดไลฟ์เลยครับผม <laughs> เมื่อคื
หมดแล้วเลย
<laughs> เป็นละอ่า
นเปิดไลฟ์เล่นโชว์เลยครับเอากีตาร์ตัวใหม่โชว์เลยใช่
เรียกว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจเลยนะคะคุณค่ะ
ครับก็น่าจะได้เอามาออกงานครับ
โอ้ อยากได้มาก
อ่
ผม
ตอนนี้คืออยากได้มากตอนแรกไปร้านดนตรีใช่ไหมถามผมว่า
า เออ
เอาตัวไหนดีตอนแรกเลือกแบบเลือกอันเล็กๆสักพัก
เออ
ใช่ใช่
หนึ่ง บอกเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะอยากไปดูตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็แบบอยากได้ตัวนี้เอามาดูราคา
เออ
คือเลือกตัวเองเลยเหรอว่าเอาตัวไหน
แล้วก็
ไปนะครับผม
เลือกเองเลย
เลือกเองเลยครับผม
เออคือถูกใจแน่นอน
พาไปเรื่องเหรอ
ก็ไปด้วยกันครับผมที่ตรงนี้เลยตรงร้านที่พารากอนเลยครับผม
พาไปด้วยกัน เอออ๋อ
แปลว่าปอยก็คือจ่ายก็คือ
ใช่
เรา
เสรี
อ๋อเราก็แบ่งกันใช่ครับ
เป็นหน้าที่จ่าย
ก็วันเกิดวันพิเศษมันมีแค่ปีละครั้งครับผมก็นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าอย่างนี้กังวลไหมเดี๋ยวพอวันเกิดเขาจะยังไงดีคุย
เขาบอกแล้วว่าวันเกิดปีหน้าถ้าเกิดอยากได้เบสเดี๋ยวซื้อให้แบบ
ก็ โอ้
เออใช่เพื่อจะได้มาเล่นด้วยกันครับผมเป็นวงกีตาร์เบส
อ่า ตั้งวงเลย
ครับขาดกลองครับ
นอกจาก กับแฟนคลับเป็นยังไงบ้างเจอแฟนคลับ
<laughs> ไอ้นะครับ
กับวันที่9ที่ไปเจอแฟนคลับ
วันที่ 9 ไปเจอแฟนคลับทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนมาด้วย energy ที่แบบ พร้อมที่จะมาสนุกกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้เป็นวันเกิดที่
เออ
เราพยายามจะช่วย cheer up ทุกคนแล้วก็พยายามจะมีอะไรพิเศษสำหรับคนที่เสียสละมาในวันนั้น
ไล่ก็เลยพยายามไล่เขาแค่นั้น
เพราะว่าวันนั้นก็มีคนที่แบบ มาในวันเกิดตัวเองด้วย ก็พยายามจะทำอะไรนู่นนี่นั่นให้ ทุกคนมาแล้วคุ้มค่าครับ
เรียกว่ามอบแบบว่าความสุขให้กันและกัน
ครับผมใช่
ผู้วินถามถึงเหตุการณ์ที่หน้าตึกหน่อย
อ่า
มีการดึงแขน
เนื้อขาแข่ง
แย่งแขนแย่งแขน
อ๋อ
แข่งเป็นไงบ้างเหตุการณ์นั้นเล่า จังหวะนั้นหน่อยที่เป็นเกิดอะไรขึ้น
เออคือจริงๆแล้ววันนั้นต้องบอกว่าคือวันที่เราไปซื้อกีตาร์กันเนี่ยแหละที่พารากอนแล้วใช่ครับผมก็
อ๋อวันนั้นเลย
ก็มีตั้งแต่ตรงพารากอนแล้ว แล้วก็ผมก็ได้นั่ง BTS ไปเก็บของแล้วก็ไปที่ตึกครับไปทำงานต่อ แล้วทีนี้ก็ ก็เจอแฟนๆคลับที่อยู่ข้างล่างตึกเนี่ยแหละครับ ก็ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากครับ คือเขาขอเราถ่ายรูปแล้วก็ ตอนแรกปฏิเสธไปเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าใครขอถ่ายรูปผมจะให้แต่ว่าเพลินวันนั้นผมรีบไปที่อื่นต่อ
อ่า
ก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็เกิดภาพอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละครับซึ่ง
คือเขาพยายามดึงรั้งเราไว้หรือยังไง
ก็ดึงไปถ่ายรูปอะครับผมซึ่ง
อ่าฮะ
ไม่ได้อะไรครับก็แค่
อ่า
จะบอกว่ามันเป็น ผมจะพูดยังไงดี ก็แค่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือผมตกใจ
เออ
หน้าที่ออกไปคือผมตกใจว่าผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจว่าตื่นเต้นครับผม
ตกใจเออ เออ
แล้วก็เข้าใจความตื่นเต้นของการเจอแบบการเจอคนที่ชอบ
เออ
เพราะว่า
ครับเออ
เราก็เป็นแบบเวลาเจอแบบศิลปินที่ชอบจริงๆอ่ะเรา
ศิลปินที่ชอบใช่
อ่า
ก็อยากจะเข้าไปถ่ายรูปเราก็อยากจะอะไร แต่ก็
อ่า
ทุกเรื่องราวมันก็มีหลายมุมหลายเหตุการณ์ก็
แสดงว่าเราไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์ที่เขาโดนจู่โจมอะไรแบบนี้
เป็นครั้งแรกครับผมก็เลยแบบเหมือนกับว่าผมเองก็
ครั้งแรก
ทำตัวไม่ถูกด้วยแต่โชคดีมี
อ่า
พี่ staff ของ GMM ที่อยู่แถวนั้นพอดี ครับผมก็แต่ผมเข้าใจคนนั้นมากๆเลยครับผมว่าแบบมันเป็น moment ที่ตื่นเต้นแล้ว
เขาเจอเราด้วย
เขาเจอเราด้วยใช่มัน
แต่จริงๆเหมือนพี่ภูวินแบบโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโพสต์ข้อความไปว่าเหมือนแบบไม่ต้องมาส่งแบบที่คอนโดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไปที่ชาน
ไม่ได้อะไรครับผม
BTS ก็พอ
ชาลาเออแสดงว่ามีคนที่ไป
แปลว่ามีคนไปเหรอคะ
คือวันเดียวกันเลยครับผม คือพอดีผม เอาของหลังจากที่ได้กีตาร์มาผมเอากีตาร์ไปเก็บที่ห้องก่อนแล้วก็ค่อยไปงานต่อครับผม
เออ
ใช่ก็มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เรียงกันวันนั้นเลยว่าเขาก็ไปที่หน้าคอนโดด้วย
จริงๆมันเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีคนตามไปที่คอนโด
เป็นครั้งแรกไหมไม่ใช่ครั้งแรกครับผมแต่พอเหมือนกับว่าวันนั้นมัน
มันหลายอย่าง
มีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะก็เลยแบบ ผม ก็ อยากจะบอกนิดหน่อยว่า นิดนึงนะ
อ่า
ก็เข้าใจแบบ
อาจจะต้องเว้นระยะนิดนึง
ครับผมไม่แต่ถ้ามาเจอกันแบบบังเอิญเจอหรือมาเจอกันเวลางานอย่างเงี้ยผมยินดีมากที่จะแบบที่จะมานั่งคุยที่จะมาอะไรถ้าผมไม่รีบ
เออ งานนะฮะ อ่า
ครับผม
แต่จริงๆเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไหมเพราะแบบแฟนคลับเริ่มรู้แล้วว่าแบบว่าอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ กังวลไหม
เออไม่ค่อยเป็นห่วงครับเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเขาไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์ร้ายครับ
อ่า
คนที่มาติดตามเราคนที่มานี่เราคือเขาอยากจะมาคุยกับเราเขาอยากถ่ายรูปกับเราเขาอยากจะมาช่วย support เราดังนั้นผมไม่คิดว่ามันอันตรายครับผม
แต่กับบางคนมันรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวไงวินแบบเดี๋ยวมาถ่ายรูปเรานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าการที่เราสองคนมาอยู่ตรงนี้มันเสียสละความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วครับผมดังนั้นผมรู้สึกว่า
อ่า
มันเป็นสิ่งที่คนที่มาอยู่ณจุดนี้ต้องรับให้ได้อยู่แล้ว
อ่า
ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรครับผม
แต่ก็อาจจะแบบขอให้มี limit นิดนึงว่าได้แค่ไหน
เออก็ อย่างคอนโดอะครับผมก็
อ่าเออคือที่พักส่วนตัวอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นให้นิดนึง
เออ ใช่ครับที่พักส่วนตัวก็อาจจะนิดนึงครับผมใช่
แต่ก็ยินดีพร้อมเจอเขาตามงานตามอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับถึงเจอในที่สาธารณะเวลาแบบมาเดินห้างหรือว่าเจอข้างถนนผมก็ไม่ได้อะไรครับผมก็ยินดีถ่ายรูปยินดีคุยกันครับ
ห้างเอง เออ
แล้วอย่างปอนอ่ะเคยเจอเหตุการณ์
ปอนเออ
ครับผมใช่ผมก็เจอเมื่อเดือนก่อนครับผมแล้ว จริงๆแล้วพวกเราสองคนก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนครับแต่คือผมมันจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวเรามากกว่าเพราะว่าอย่างเช่นรถเราโดนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นของนอกกายอะไรเงี้ยมันโดนไปมันซ่อมได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดอะไรอันตรายขึ้นกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันอันตรายมากกว่า
อ่า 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 เราถึงไม่ถึงขั้นแบบว่าต้องมีมาตรการหรือว่าคุยกับคุณสตาฟทางค่ายว่าเอ้ยช่วยดูตรงนี้นิดนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีพนักงานที่อยู่ในบริษัทแต่ผมเห็นว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาทำงานหนักกันอยู่แล้วก็แบบการเคลียร์งานกลับบ้านผมก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวผมไปเองได้
อ่า อ่าอ่า ไม่เป็นไร ได้
ใช่แต่จริงๆแล้วค่ายก็มีมาตรการอยู่แล้วครับผมใช่
มีการอยู่แล้วในการดูแลพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผมใช่แต่เพิ่นวันนั้นผมบอกเขาผมเป็นคนบอกเขาเองว่าไม่เป็นไรครับ
อ่าไม่เป็นไรไปเองได้
เดี๋ยวผมไปเองได้ใช่
โอเคนะขอบคุณคร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ นะ